เดือนเนี้ยซื้อของเยอะมากเลยนะ ประหยัดเงินหน่อยได้ไหม
อะไรของคุณเนี่ย เงินผมก็เป็นคนหามา คุณอยู่บ้านเฉยๆไม่ต้องมาสั่งผม
นี่คุณทำไมว่าเมียคุณแบบนั้นน่ะ
อยู่บ้านก็แค่เลี้ยงลูก งานก็ไม่ทำ ขอเงินไปวันๆไม่เห็นจะมีประโยชน์อะไรเลย
นี่คุณจะบ้าเหรอ เมียคุณน่ะช่วยคุณประหยัดเงินตั้งเยอะคุณไม่รู้เลยหรือไง
ฮะ
ถ้าไม่มีเมียคุณมาช่วยเลี้ยงลูกคุณก็ต้องจ้างพี่เลี้ยงอีกเดือนนึงอ่ะค่าจ้างพี่เลี้ยงก็ตั้ง20,000แล้ว ไหนจะแม่บ้านทำกับข้าวซักผ้าล้างจานดูแลบ้านทั้งหมดอีกถ้าต้องจ้างอะนะเดือนหนึ่งอย่างต่ำก็ต้อง12,000แล้วเวลาพ่อแม่คุณไม่สบาย ใครพาไปหาหมอใครดูแล แล้วเวลาคุณมีปัญหาใครช่วยคิดช่วยแก้ไขปัญหา คุณก็รู้อยู่แก่ใจ
งั้นเมียผมก็มีประโยชน์มากเลยดิ
แล้วคุณคิดว่าไงอะ